สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ช่างมะเหมี่ยวไอรินวงศ์วชิระค่ะ
แล้วก็ช่างหนึ่งพงธรธาราชัยครับ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการช่างมันส์ค่ะ
ช่างมันครับ
รายการที่ทำให้ทุกงานช่างของคุณกลายเป็นเรื่องง่ายๆ และสนุกมากกว่าที่คุณคิดค่ะ แล้ววันนี้นะคะพี่หนึ่งคะเราจะคุยกันถึงเรื่องสออีสีสีทาบ้านที่ทุกคนควรรู้ค่ะ
ครับสำหรับเรื่องสีนะครับคิดว่าทั้งหลายท่านก็คงจะประสบปัญหานะครับไม่ว่าจะเป็นสีลอกสีหลุดจางสีเป็นด่างดำนะครับจนเรียกว่าอยากจะจ้างช่างมาทากันใหม่ทีเดียวนะครับแต่ก็คิดราคาแพงนะครับแล้วก็จะทำใหม่ก็ทาไม่เป็นไม่รู้จะต้องทาสีแบบไหนบ้างนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
วันนี้เราจะไปดูกันครับว่าสีทาบ้านนั้นมีกี่ประเภทครับแล้วก็แต่ละประเภทนั้นใช้งานกันยังไงบ้างครับ ครับสำหรับสีชนิดแรกนะครับเป็นสีที่ได้รับความนิยมในการใช้งานมากที่สุดเนื่องจากเป็นสีที่สามารถใช้ทาได้ทั้งภายนอกและภายในนั่นก็คือสีน้ำพลาสติกหรือสีอะคริลิกครับ สีชนิดนี้นะครับเป็นสีที่ใช้น้ำเป็นตัวทำละลายหรือใช้เป็นส่วนผสมเพื่อให้เกิดการเจือจางก่อนใช้งานใช้สำหรับทาพื้นผิวปูนหรือผิวผนังคอนกรีตทั่วไปรวมทั้งอิฐและก็กระเบื้องแผ่นเรียบซึ่งสีชนิดนี้นะครับยังแบ่งออกเป็นสีทาภายในและสีทาภายนอก โดยข้อแตกต่างระหว่างสีทาภายในและสีทาภายนอกก็คือสีทาภายนอกจะมีคุณสมบัติในการยึดติดเกาะแน่นกับพื้นผิวทนสภาพอากาศป้องกันเชื้อราตะไคร่น้ำได้ดีกว่าสีทาภายในแต่ก็มีราคาที่สูงกว่า ส่วนสีทาภายในนั้นมีคุณสมบัติเด่นในเรื่องการที่สามารถทำความสะอาดพื้นผิวสามารถเช็ดล้างได้แล้วก็แบคทีเรียไม่ยึดเกาะครับ สีทารองพื้นเนี่ยเป็นสีที่ใช้สำหรับทาเพื่อรองพื้นวัสดุที่เป็นปูนหรือคอนกรีตก่อนที่จะทาสีจริงๆของมันทับลงไปครับสีทารองพื้นมีหน้าที่ในการลดความเป็นกรดของพื้นผิวแล้วก็ทำให้สีที่ลงจริงเนี่ยสามารถยึดติดเกาะกับพื้นผิวได้ดีขึ้นซึ่งสีทารองพื้นนั้นก็มีสีทารองพื้นที่ใช้สำหรับทาพื้นปูนที่เป็นปูนเก่าหรือสีทารองพื้นสำหรับทาพื้นปูนที่เป็นปูนใหม่ หรืออาจจะมีอีกประเภทหนึ่งคือสีทารองพื้นที่สามารถใช้อเนกประสงค์สามารถใช้ทาได้ทั้งกับพื้นผิวปูนที่เป็นปูนเก่าแล้วก็ปูนใหม่ด้วยครับ สีประเภทต่อไปครับคือสีน้ำมันสีชนิดนี้เป็นสีที่ใช้น้ำมันหรือทินเนอร์เป็นตัวทำละลายจากการที่ใช้ทินเนอร์หรือน้ำมันเป็นตัวทำละลายทำให้สีชนิดนี้เป็นสีที่มีกลิ่นครับนิยมใช้ทางานที่เป็นงานไม้หรืองานเหล็กเพื่อให้พื้นผิวมีความสวยเงางามแล้วก็รักษาพื้นผิวให้คงทน นอกจากนี้นะครับก็ยังมีสีย้อมไม้ซึ่งเป็นสีที่ใช้ทาส่วนที่เป็นไม้ของบ้านซึ่งสีย้อมไม้เนี่ยสามารถแบ่งออกได้เป็นสามประเภทด้วยกันก็คือชนิดที่หนึ่งครับชนิดโปร่งแสงสีย้อมไม้ชนิดโปร่งแสงเนี่ยเป็นที่นิยมในการใช้ทาลงบนงานไม้ที่ต้องการโชว์ความสวยงามของลายไม้ สีย้อมไม้ประเภทที่สองก็คือสีย้อมไม้แบบกึ่งโปร่งแสงซึ่งเวลาทาลงบนไปบนเนื้อไม้เนี่ยก็จะมีเนื้อสีติดอยู่บนแผ่นไม้บ้างแต่ก็ยังสามารถโชว์ความสวยงามตามธรรมชาติของลายไม้ได้อยู่ครับ ส่วนสีย้อมไม้ชนิดที่สามเนี่ยก็คือสีย้อมไม้ชนิดทึบแสงซึ่งเหมาะกับการโชว์เนื้อสีนะครับปกปิดลายไม้ลดปัญหาสีไม้ไม่สม่ำเสมอหรือต้องการเปลี่ยนสไตล์ของไม้ไปครับ
โอ้โห พี่หนึ่งคะเรื่องของสีทาบ้านนะคะ มีเยอะแยะมากมายลักษณะแต่ละประเภทก็แตกต่างกันไปนะคะ แล้วเมื่อสักครู่ค่ะ ตอนที่พี่หนึ่งอธิบายให้คุณผู้ชมฟังใช่ไหมคะเหมียวแอบหนีไปเลือกสีแต่ละประเภทมาค่ะ
อืม
เอาสีที่ถูกใจของเราแล้วก็เหมาะกับประโยชน์การใช้งาน สุดท้ายแล้วคุณผู้ชมรู้ไหมคะ มาอยู่ในมือพี่หนึ่งนี่เองเลย สีตัวนี้ค่ะ เราจะมาใช้ในการทาสีผนังบ้านกันค่ะ
ครับแล้วก็สำหรับตอนต่อไปเราจะมาเรียนรู้เรื่องวิธีการทาสีอย่างถูกต้องกันครับ
ค่ะ แล้วก็อย่าลืมติดตามกันต่อได้ในวันพรุ่งนี้นะคะ กับรายการช่างมันส์ค่ะ